สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสาม ธันวานะครับ ก็พามาอัปเดตเจ้านับตังกับเจ้าสิบล้านนะครับ เริ่มจากเจ้านับตังนะครับ ก็จะเป็น ลายฝนนะครับ บวกพายุนะฮะ นี่นะครับ ก็หลอดใหม่ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ อายุต้นนี้ก็ราวๆสองเดือนกว่านะครับ นี่นะฮะ ก็มีหน่อขึ้นมาแล้วนะครับ สี่หน่อนะครับ ต้นนี้ จะมีหน่อใหญ่นะครับ หนึ่งหน่อนะฮะ แล้วนอกนั้นจะเป็นหน่อเล็กนะครับ อีกสามหน่อนะครับ กำลังขึ้นทยอยขึ้นมานะครับ ก็ลายประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ ถัดมาครับ เจ้าสิบล้านนะครับ นี่นะครับ ดูรายละเอียดของใบนะครับ อันนี้ใบก่อนหน้านะครับ ก่อนหน้าใบล่าสุดนะครับ ดูภาพรวมนะครับ นี่นะฮะ นี่บริเวณลำต้นนะครับ ลำต้นสมบูรณ์นะฮะ นี่นะฮะ ก็หลอด กำลังมาแล้วนะครับ หลอด นี่นะฮะ ต้นนี้ให้อารมณ์หลายแบบนะครับ ถ้ามองฝั่งนี้ก็ จะได้อีกอารมณ์หนึ่งนะครับ ถ้าเอาไปประดับบ้านนี่สวยงามมากเลยครับ ประดับบ้านได้ด้วยแล้วก็ สร้างรายได้ได้ด้วยนะครับ หน่อก็มาแล้วนะครับ สองหน่อนะฮะ ต้นนี้ เป็นหน่อที่ว่าออกมา พร้อมกันนะครับ เวลาขุดก็จะขุดพร้อมกันนะครับ นี่นะฮะ มีหน่อ นี่นะฮะ อันนี้แดงมาเลยนะครับ อันนี้เขียวนะฮะ มาลุ้นกันนะครับว่าจะมีลายมาไหมนะฮะ นี่นะครับ ลายลำต้นก็ ประมาณนี้นะครับ เป็นเส้นนะครับ ขึ้นไปเลย ถึงก้านใบนะครับ แล้วก็มาบรรจบที่ปลายใบนะครับ แบบนี้นะฮะ ก็วันนี้พามาชมเพียงเท่านี้ครับ อัปเดตกันนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตาม กันเสมอมานะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ